หน้าจอ ALPINE เจ็ด นิ้วรุ่นเริ่มต้นในราคาย่อมเยา ฟังก์ชันครบแต่สมบูรณ์แบบ ALPINE iLX-W หกหกศูนย์ อี และการปลดล็อกหน้าจอแบรนด์ ALPINE ให้กลายเป็นจอ Android สามารถเล่น YouTube Google Map Netflix ที วี ออนไลน์ ด้วยกล่อง Misica X-Play ไฟว์ ตัวนี้ การใช้งานทั้งหมดนี้เป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผม แมทธิว จาก P.ONE Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับตัวเครื่องเล่นจากแบรนด์ ALPINE กันอีกแล้ว ซึ่งสำหรับในตัว เจ็ด นิ้วในวันนี้นะครับ เป็นตัวเครื่องเล่นนะครับที่ผมก็บอกเลยว่าฟังก์ชันเนี่ยจะหนักจัดเต็มแล้วก็ครบครันมากๆเลย แต่ก็เป็นเครื่องเล่นรุ่นเล็กนะครับ ไม่ได้เป็นเครื่องเล่น Hi-Res เหมือนในตัวรุ่นก่อนๆ ในตัวนี้นะครับ ALPINE iLX-W หกหกศูนย์ อี ตัวนี้ รองรับการใช้งานนะครับในส่วนของตัว Apple CarPlay ผ่านโทรศัพท์ iPhone เชื่อมต่อตัว Android Auto ผ่านโทรศัพท์ในระบบ Android เพื่อการฟังเพลงและการนำทางที่มีความสะดวกสบายมากขึ้น ด้วยตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอขนาด หกจุดเก้าห้า นิ้ว และความละเอียดที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ การใช้งานแบบนี้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆ และในตัวนี้เองนะครับยังมีในส่วนของตัวช่อง ยู เอส บี มาให้ หนึ่ง ชุดอีกด้วย ในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาอยู่กับแค่ตัวเครื่องเล่นจากแบรนด์ ALPINE ที่เป็น เจ็ด นิ้วตัวนี้เท่านั้น เรามาอยู่กับตัวนี้ครับ นี่คือกล่อง Android Box เอ ไอ Box CarPlay Box นะครับ หรือว่าตัวที่เราใช้ทำการปลดล็อกตัว CarPlay ให้กลายเป็นจอ Android หลาย ๆ ครั้งเนี่ยลูกค้านะครับมาที่ร้านบอกว่าอยากได้ตัวหน้าจอแบรนด์นะครับ แต่ว่าอยากใช้ฟังก์ชันแบบจอ Android เนื่องจากว่าจอแบรนด์เนี่ยมีเสียงที่ไพเราะมากกว่าจอ Android มีตัววัสดุนะครับที่คงทนมากกว่าจอ Android มีการรับประกันนะครับจากบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ ก็บอกได้เลยนะครับว่าในกล่อง Misica X-Play ไฟว์ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานกับหน้าจอแบรนด์ได้รวมไปถึงตัว เจ็ด นิ้ว รุ่น Standard ของ ALPINE ตัวนี้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าการตั้งค่าเสียงต่างๆนะครับ การเล่นในส่วนของตัว Apple CarPlay ในตัว เจ็ด นิ้วตัวนี้ และการปลดล็อกหน้าจอนะครับ เพื่อเล่นฟังก์ชันแบบจอ Android ใน iLX-W หกหกศูนย์ ตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับตัวหน้าจอ เจ็ด นิ้ว รุ่นเริ่มต้นนะครับของตัว ALPINE นะครับ iLX-W หกหกศูนย์ อี นะครับ ซึ่งในตัวนี้เองเนี่ย จริงๆก็คือจะเป็นขนาด หกจุดเก้าห้า นิ้วนะครับ หน้าเมนูก็จะมีวิทยุนะครับ ยู เอส บี iPod Mode นะครับ Apple CarPlay แบบนี้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ iPhone เอ ยู เอ็กซ์ In นะครับ มี Bluetooth ตัวนี้ด้วย กล้องนะครับ การตั้งค่ามากมายเลย เรามาลองดูในส่วนแรกกันเลยดีกว่าครับ เป็นการใช้งานฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ นั่นคือการเล่นในส่วนของตัว Apple CarPlay นั่นเอง Apple CarPlay นะครับ เป็นการนำทางและฟังเพลงที่สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ โทรศัพท์ก็ยังได้ การโทรทั้งหมดตรงนี้นะครับ เป็นการโทรผ่านตัวซิมและอินเทอร์เน็ตของตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง นำทางผ่าน Google Map บ้างนะครับ กดค้นหาแบบนี้เลย นี่ครับ Central World แบบนี้ครับ เริ่มนำทางกันได้เลย ในลักษณะนี้เลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลการนำทางแสดงอยู่ตรงนี้ด้วย ออกได้นะครับ เราไปลองฟังเพลงกันบ้างดีกว่าครับ ใครใช้ในส่วนตัว Spotify นะครับ YouTube Music Joox นะครับ Tidal ก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นกันเลยนะครับ นี่ครับ กดเป็น playlist แบบนี้ได้ ไปที่คิวนะครับ เพื่อดูเพลงต่อๆไปได้นะครับ ว่าเป็นเพลงอะไรบ้าง ในลักษณะนี้นะครับ และทางหน้าซ้ายสุดนะครับ เป็นการทำงานรวมของ Apple CarPlay นะครับ เพลงจาก Spotify ในส่วนตัวนี้นะครับ เป็นแผนที่จาก Google Map นี่คือในส่วนของตัว Apple CarPlay นะครับ กดคำว่า ALPINE และกลับมาที่หน้าเมนูแบบนี้ได้ ในส่วนของการตั้งค่ากันบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะให้ลองดูกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เสียงตั้งเฟสได้เหมือนเดิมเลยนะครับ คล้ายๆกับตัว Hi-Res เลย ทุ้มแหลมนะครับ นี่เป็นการตั้ง Equalizer แบบทุ้มกลางแหลมนะครับ เป็นสามแบรนด์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ในตัวนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าแบบละเอียดได้นะครับ เมื่อเรากดแบบกำหนดตนเองและกด Advanced ตรงนี้นะครับ พี อี คิว ตัวนี้ก็จะละเอียดขึ้นนะครับ มี อี คิว อยู่ทั้งหมดตัวนี้เป็น เก้า แบรนด์นะครับ และแต่ละแบรนด์เนี่ยยังสามารถตั้งค่า Q ได้ด้วยนี่ครับ เป็นความกว้างแคบต่างๆ ในลักษณะนี้เนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ความกว้างของค่า Q ก็คือความกว้างของตัวคลื่นของ Equalizer นั่นเองครับ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับความถี่ได้ด้วยนะครับ ในลักษณะตรงนี้ เปลี่ยนแบรนด์ได้นะครับ เมื่อเราตั้ง Equalizer นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยจริงๆผมว่าเราควรจะตั้งตัว crossover กันก่อน ก็เลือกได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ตั้งเป็นความถี่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ในตัวนี้นะครับ ตั้งเป็น flat ก่อนก็ได้ แล้วก็ตั้งค่าเป็นเซตนะครับ ได้สามเซตเลย High Pass ด้านหน้านะครับ นี่ตั้ง slope แบบนี้ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นการตั้ง time correct นะครับ หรือ time alignment ในตัวนี้นั่นเอง เมื่อเรานั่งอยู่บริเวณนี้นะครับ เราต้องดันลำโพงคู่นี้ออกไปให้ไกลขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยความละเอียดเป็นยังไงบ้างลองดูนะครับ ความละเอียดของตัว time alignment เนี่ยนี่เป็น inch เป็นนิ้วนะครับ millisec เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับแบบนี้ แต่ถ้าเป็นในตัวของตัว Hi-Res นะครับ ในตัว iLX ห้าศูนย์เจ็ด อี นะครับ ตัว time alignment ตัวนี้เนี่ย millisec จะละเอียดกว่านะครับ ปรับเป็นเซนติเมตรก็จะเห็นแบบชัดเจนมากขึ้นนะครับนี่ ในลักษณะตัวนี้เลยครับ ตั้งเป็นสามเซตได้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยเราสามารถฟังเพลงนะครับผ่านตัว ยู เอส บี ด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเชื่อมต่อ ยู เอส บี กันนะครับ ถอด Apple CarPlay ก่อน เมื่อเราเชื่อมต่อ ยู เอส บี แล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้เลยนะครับ กดเลื่อนเพลงจากตรงนี้ได้ Position left right นะครับ นี่เป็นไฟล์ในการใช้แข่งรายการ เอมม่า นะครับ นี่คือตัว ยู เอส บี นะครับ แล้วก็จริงแล้วเนี่ยในตัวนี้นะครับยังสามารถอ่านไฟล์ที่เป็นไฟล์วิดีโอได้ด้วยเช่นกันเลยแหละครับ นี่คือการใช้งานพื้นฐานนะครับของตัว ไอ แอล เอ็กซ์ ดับเบิลยู หกหกศูนย์ อี นะครับ เชื่อมต่อเสียงจากบลูทูธได้นะครับ ก็เชื่อมบลูทูธกันได้ เอ ยู เอ็กซ์ in ก็มี ในส่วนนี้เลย วิทยุเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเชื่อมต่อนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้เข้ากับตัวกล่อง Mishika X-Play ไฟว์ นะครับ เพื่อเปลี่ยนหน้าจอตัวนี้ให้กลายเป็นจอ Android ได้คุณภาพเสียงแบบ ALPINE ได้ฟังก์ชันการใช้งานแบบจอ Android ด้วย Mishika X-Play ไฟว์ ดูกันในช่วงต่อไปได้เลยครับ โอเคครับ สำหรับในตอนนี้เนี่ยทุกท่านจะสังเกตได้ว่าหน้าจอ ALPINE เจ็ด นิ้วตัวนี้นะครับ ไอ แอล เอ็กซ์ ดับเบิลยู หกหกศูนย์ อี ตัวนี้หน้าจอดูมีลักษณะที่เปลี่ยนไป ผมทำการเชื่อมต่อนะครับ ตัวกล่อง Mishika X-Play ไฟว์ ตัวนี้นะครับ เข้ากับตัวหน้าจอตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเราก็เปลี่ยนตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นจอ Android ในคุณภาพเสียงและวัสดุแบบจอแบรนด์ ลองดู YouTube กันสักหน่อยครับ โห กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ ด้วยความละเอียดนะครับ ในตัว ALPINE เจ็ด นิ้วตัวนี้นะครับ เป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี ลองดูคลิปอื่นๆกันได้ครับ สามารถปรับขนาดหน้าจอนะครับ ให้มีความละเอียดมากขึ้นได้นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ พี ตัวนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ถึง เอช ดี นะครับ แต่จากที่มองข้างนอกเนี่ยสำหรับผมก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วแหละครับ จริงๆก็โอเคนะครับ คือถ้ามองใกล้ๆเดี๋ยวลองซูมกันดูก็ได้ครับ นี่คือในส่วนของตัวแอป YouTube นะครับ ต่อมาลองดูในส่วนของตัวแอปดูทีวีออนไลน์กันบ้างดีกว่า อย่าง Look ที วี ใน Mishika X-Play ไฟว์ ตัวนี้นะครับ เป็นกล่อง Android สเปค แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู แปด Core นะครับ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ โอ้โห ชัดดีนะครับ เอาจริงๆก็ดูโอเคมากๆเลยนะครับ นี่คือดูทีวีออนไลน์ ต่อมานะครับ ลองดูแอปนำทางกันบ้างดีกว่าครับ อย่างตัว Google Map นะครับ สามารถพิมพ์ได้นะครับ และถ้าสมมุติว่าในจอ ALPINE ตัวนี้นะครับ ติดตั้งไมค์ไว้ที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยเช่นกัน เริ่มนำทางกันได้เลยครับ อย่างนี้ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลในการนำทางในลักษณะนี้เลยครับ นี่คือการนำทางนะครับ ทุกท่านสามารถโหลดแอปเพิ่มได้จาก Play Store ตรงนี้เลยครับ เราอาจจะไม่โหลดเกมนะครับ เพราะว่าเกมคงจะไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่ ก็สามารถ search แล้วก็โหลดแอปมาเล่นได้นะครับ เปลี่ยนหน้าจอแบรนด์นะครับ ให้กลายเป็นจอ Android ด้วยกล่อง Mishika X-Play ไฟว์ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ย ผมจะทำการรีวิวในส่วนของข้อแตกต่างระหว่างหน้าจอ เจ็ด นิ้วทั้ง สอง รุ่น ให้ดูกันนะครับ รอติดตามชมกันได้เลย ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวการใช้งานในส่วนของตัวหน้าจอ ALPINE เจ็ด นิ้วรุ่นเริ่มต้นแต่ฟังก์ชันครบสมบูรณ์แบบแบบนี้ และการปลดล็อกหน้าจอ ALPINE ตัวนี้นะครับ ด้วยกล่อง Mishika X-Play ไฟว์ เพื่อเล่นในส่วนของตัวฟังก์ชันแบบจอ Android YouTube Google Map Netflix ที วีออนไลน์ในลักษณะนี้นะครับ ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆแล้วในเซตการติดตั้งแบบนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ โทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับงานติดตั้งตัวหน้าจอ ALPINE ตัวนี้นะครับ หรือว่ามาทดลองเล่นตัว Mishika X-Play ไฟว์ ตัวนี้ได้นะครับ ได้ที่ ไอ ดี Line แอท ไอ พี โอ เอ็น อี และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอในชุดนี้เนี่ยแล้วรู้สึกว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยตอบโจทย์ต่อสิ่งที่ทุกท่านต้องการนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ได้นะครับที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P.ONE Car Audio สำหรับในวันนี้เนี่ยผมแมทธิวต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัวหน้าจอรุ่น Standard จาก ALPINE ฟังก์ชันครบสมบูรณ์แบบกับกล่อง Mishika X-Play ไฟว์ ตัวนี้ปลดล็อกหน้าจอแบรนด์ให้กลายเป็นจอ Android และไปดูกันนะครับว่าในคลิปต่อๆไปผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ